When I opened the book, you know, I didn't know what I was gonna find. I saw the flashing light just a coming down. Oh, what a beautiful sight. Then I was flying, I was flying. Oh, Superbook, I was afraid to look. Superbook, oh, Superbook. You know I wanna go back again. I wanna go back with all my friends. You know it's not a fantasy. Superbook's so real to me.
ตอนนี้ชื่อว่าอัศจรรย์ความรัก บ้านตรงมุมถนนนี้เป็นที่อยู่ของศาสตราจารย์ขี้ลืมที่ชื่อพีเปอร์และคริสลูกชายของเขา
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองเราทำเพื่อใครกันเนี่ยฮะ ง่ายสบายดีเหรอรัฟเฟอร์
นี่เขาไม่ประหลาดใจเลยหรือไงนะ
อ่าถึงเวลาทานของว่างแล้ว อ่ะอ่ะ อ่า อืม พ่อคงจะลืมของว่างหลังเลิกเรียนไม่เหมือนเวลาที่แม่อยู่บ้านเลยไม่เหมือนกันจริงๆเลยนะเนี่ยนะ
คริสโตเฟอร์ ขอโทษนะลูกที่ไม่มีของว่างเลยแต่เดี๋ยวพ่อจะทำแพนเค้กให้นะลูกนะ
อ๋อพ่อทำได้เหรอครับ
เห็นไหมล่ะของกล้วยๆแค่ผสมเนยลงไปแล้วก็ใส่ในกระทะแบบนี้แล้วกลับ ไปกลับมาแล้วก็เออ นี่เห็นไหมนี่เอ๊ะ
โอ้โห
อืม
โอ้โห
อืม
ดูเหมือนจะไหม้นะครับพ่อครับ
ไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย
พ่อลืมใส่เนยในกระทะก่อนหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
จริงเออใช่ จริงสิ
อ๋อเดี๋ยวช่างเถอะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำอันใหม่ดูก่อน
อืมเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย จากโรงเรียน ฮ่าฮ่าคริสโตเฟอร์
ครับมาแล้วครับ
ให้ผู้ปกครองไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
คือว่าพ่อไม่ไปก็ได้ครับถ้าพ่อมีงานยุ่งมากๆ
แต่ทางโรงเรียนต้องการให้พ่อไปนี่
แต่ส่วนใหญ่นะแม่จะเป็นคนไปฮะ
แต่ว่า เออ เออถ้าพ่อเขาจะดีใจมากถ้าแม่กลับมาจากการเยี่ยมน้าของลูกที่เพิ่งคลอดลูกนะ
ก็ดีฮะ แต่คงยังไม่ฮะ อ๋อคงยังฮะ
คริสอยู่หรือเปล่า
เข้ามาสิจอย
หมายความว่าพ่อเธอไม่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้เหรอใช่ไหมะ
คงไม่นะแต่ถ้าแม่อยู่บ้านแม่ก็คงจะไปอ่ะ
ดูเหมือนว่าแม่เธอไปนานจังเลยอะคริส
แม่ไปช่วยคุณน้าที่เพิ่งคลอดลูกนะ <laughs> แสดงว่าฉันน่ะมีน้องเพิ่มขึ้นอีกคนนึงแล้ว
ดีจังเลยนะ
อืม
อ๋ออ๋อ เร็วเถอะคริสหนังสือมหัศจรรย์น่ะ
อืม อ๋อ <laughs> จริงด้วยเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะ
ครั้งนี้เราจะพบกับอัศจรรย์อะไรกันบ้างอะ
การอัศจรรย์หลายอย่างอัศจรรย์ความรักไง
คนที่เดินอยู่บนน้ำเป็นใครกันน่ะ
พระเยซูยังไงล่ะจอย จำไม่ได้เหรอ คือตอนที่เธอไปเบธเลเฮมเป็นเวลาประสูติของพระองค์พอดี
อ๋อจริงสิ
วันนี้เรามีโอกาสได้พบสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระกุมารนั้นเราจะนำเธอทั้งสองคนไปสู่อดีตเพื่อพบกับเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตของพระองค์ไปกันเถอะ จุดแรกเนี่ยเราจะแวะที่กรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นช่วงที่พระเยซูอยู่ในวัยเดียวกับพวกเธอหรือว่าอ่อนแก่กว่ากันนิดหน่อยในเมืองเต็มไปด้วยฝูงชนที่มาฉลองเทศกาลปัสคา ตอนนี้หลายคนกำลังกลับบ้านกันแล้วครับ
โอ้โหดูสิ ผู้คนจอกแจ๊กจอแจ๊ไปหมดน่ะ
ครั้งนี้หนังสือมหัศจรรย์บอกแล้วว่าจะพบอะไรนะ เอ๊ะนั่นมารีกับโจเซฟนี่นา
อืมคิดว่าคงจะใช่
ท่าทางเขากังวลใจอยู่นะเนี่ยนะ
เห็นลูกชายผมบ้างไหมครับ
รูเบนจะเห็นพระเยซูไหมจ๊ะ
เออไม่หรอกครับ
โยเซฟคะเราจะทำยังไงดีคะเนี่ย
อย่าห่วงเลยคุณก็รู้ว่าพระเจ้าทรงคุ้มครองเขาอยู่
แต่ก็ต้องขึ้นกับการเอาใจใส่ของเราด้วยนะคะ
ผมน่ะแน่ใจว่าเราจะหาลูกของเราได้พบนะ
โอ้ดูสิ นี่หวังว่าคงไม่มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับพระเยซูนะ
เราไปช่วยเขาหาดีกว่ามั้ง
ตกลงไปเถอะอ้าว
เฮ้บนนั้นมีอะไร
ไปดูกันมะ
จำไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างจักรวาลทั้งสิ้นเป็นพระบิดาของเราพระองค์ไม่มีพระประสงค์ให้วิญญาณดวงใดพินาศตามที่โมเสสได้กล่าวไว้ว่านี่เป็นวันที่ตั้งขึ้นต่อหน้าเจ้าซึ่งมีทั้งความดีและความชั่วซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องเลือก
โอ้โหนะ
พระเยซูพ่อกับแม่จะตามหาลูกซะจนทั่ว
แล้วทำไมลูกถึงทำให้พ่อกับแม่ต้องเป็นห่วง
ผมโตแล้วฮะพ่อกับแม่ทำไมต้องห่วงผมด้วยล่ะฮะไม่ต้องห่วงฮะ
โธ่ลูกรัก
แม่คงอยากให้ลูกเป็นช่างไม้เหมือนพ่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะ พระเยซูนะคงยังเด็กอยู่เลยนะ
ครั้งสุดท้ายที่เราพบเรายังเป็นเด็กทารกอยู่ด้วยอ่ะ
เออเราขอสั่งผู้ที่เป็นพ่อแม่ของเด็กคนนี้สติปัญญาความรู้ของเขาน่ะน่าเกรงขาม พระเจ้าทรงอวยพรเขา สิ่งที่เขารู้ไม่ใช่มาจากการเรียนพระธรรม ความเข้าใจของเขาจากที่สูงและเราขอกล่าวว่าเขาเป็นที่มาของความจริงทั้งมวล
ฮะอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนั่นน่ะสิ
ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะ
จากการวิเคราะห์บอกว่าหนังสือมหัศจรรย์พาเราเดินทางต่อแล้วนะ
อ๋อเราไม่ได้อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแล้ว
ใช่เหมือนอยู่ใกล้กับแม่น้ำเลยนะนี่พวกนั้นกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
นะ หนังสือมหัศจรรย์บอกเราได้นะ
อืมใช่จริงด้วย
จอห์นกำลังให้พับลิกแก่ผู้ที่มากลับใจใหม่และละทิ้งความบาป
แล้วใครบ้างในพวกเราที่ไม่มีบาปอะฮะ
ดูนั่นสิ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่พากันมาที่แม่น้ำจอร์แดนเพื่อให้จอห์นทำบัพติศให้ จอห์นผู้ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระเยซูไง
จอห์นคุณเป็นผู้ช่วยให้รอดซึ่งพระเยซูส่งมาใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่หรอกจะมีคนที่มาภายหลังผมแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าผมนะนั่นก็คือ พระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้นำความบาปออกจากโลก เขาจะเป็นผู้นำความบาปออกไปจากโลกนี้
อ๋อนั่นพระเยซูใช่ไหม
เรามาขอรับบัพติศจากท่าน
โอ้โหหาไม่ได้ข้าพระองค์ต่างหากละที่จะขอรับบัพติศจากพระองค์ไป ขอให้ข้าพระองค์ได้รับบัพติศไปเถอะ
ทำตามที่เราบอกเถิด สมควรที่เราทั้งหลายจะกระทำในสิ่งที่ชอบธรรมทุกฝ่าย
แต่
ไม่ใช่เป็นความต้องการของเราแต่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า
งั้นก็ได้ครับ
ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักยิ่งของเรา เราชอบใจท่านมาก และแล้วพระเยซูก็ทรงเริ่มงานรับใช้พระเจ้าของพระองค์ พระบุตรของพระเจ้าทรงชี้ให้โลกเห็นว่า มนุษย์จะชนะความชั่วร้ายได้โดยการให้พระเจ้าทรงเป็นผู้นำชีวิตของเขา พระองค์ทรงแสดงการอัศจรรย์หลายอย่าง การอัศจรรย์ครั้งแรกที่งานแต่งงานในหมู่บ้านคานา
โอ้ แย่แล้วจะทำยังไงกันดีเนี่ยฮะโอ้ปวดหัวจริงๆ
เรามีอะไรบ้างอะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเราเอาองุ่นน่ะหมดเรียบร้อยไปแล้ว
อืม งั้นช่วยเติมน้ำให้เต็มไหเลยนะะช่วยกันหน่อยนะ
น้ำเหรอครับครับก็ก็ก็ได้ครับ
ทีนี้ก็รินไปแจกแขกในงานสิคุณก็จะพบว่าน้ำได้เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นตามที่นายของเจ้าต้องการแล้ว
น้ำนี่จะเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นตามที่บอกอย่างนั้นเหรอแปลกใจ
เอาไปให้คนที่รับผิดชอบงานเลี้ยงสิดูซิว่าเขาจะพูดยังไง
เล่ามาหรือยัง
นั่นเอง
ท่านครับลองชิมสักหน่อยสิครับท่าน
อ่า ได้
เป็นไงท่าน
โอ้โหวิเศษมากเลยผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าผมมีเหล้าองุ่นชั้นเยี่ยมเก็บเอาไว้เนี่ยนะ
โอ้โหเป็นเหล้าองุ่นที่เยี่ยมมากนะ
ยอดเยี่ยมที่สุดที่เคยดื่มมาแล้ว
นี่ปกติเขามักจะเสิร์ฟเหล้าอย่างดีก่อนคุณกลับเก็บเหล้าชั้นดีวัดชั้นเยี่ยมไว้ตอนสุดท้ายนี่หมายความว่ายังไง
หวังว่าเหล้าแบบนี้จะไม่มากนะ
เพื่อสุขภาพของคุณนะครับดื่มฮะแต่อย่าดื่มมากนะครับ
โอ้เราเห็นพระเยซูเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นน่ะ
และตอนนี้เราอยู่ไหนล่ะคริส
ดูเหมือนจะเป็นเมืองใหญ่นะ เอาละหิวแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่า
อืมฉันก็ยอมแล้วว่าฉันเองก็หิวนะแต่หนังสือมหัศจรรย์คุณอยากจะให้เราค้นหาพระเยซูก่อนละมั้ง
อ๋อ
นี่คุณจะเชื่อไหมพระองค์สามารถรักษาโรคได้ทุกอย่างแม้กระทั่งคนตาบอดก็มองเห็น
ถ้าผมเห็นด้วยตาเองถึงจะเชื่อและเราไม่ควรจะเชื่อตามที่คนเขาลือกันนะ
เออขอโทษครับเออเขาตายแล้วเหรอฮะ
เออ เอ้ยเขาเป็นง่อยมาหลายปีแล้วเราพาเขาไปหาพระเยซูเพื่อพระองค์จะรักษาให้เขาหายเป็นปกติได้นะ
อ๋อ
หืม
ถ้างั้นนะเราตามพวกเขาไปเลย
อืมไปเถอะ
โอ้โหคนเยอะจังเลยเราคงจะหามคนเจ็บเข้าไปไม่ได้หรอกเนี่ย
จงให้ความสว่างของท่านส่องอยู่ท่ามกลางมนุษย์เพื่อเขาจะรู้ว่าการกระทำดีของเขามาจากไหนเพื่อเขาจะได้ถวายเป็นเกียรติพระบิดาของท่าน
พระองค์อยู่หรือเปล่าอะ
อยู่แต่เราจะเข้าไปข้างในได้ยังไงอ่ะคนแน่นไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยที่นี่แล้ว ครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะพาคุณไปได้ยังไงเลยขอเดี๋ยวก่อนนะครับเออเร็วหน่อยนะ นี่เราพาขึ้นไปบนหลังคาเลยดีไหมพวกเราฮะ
อะไรนะ
ฮะ
นายท่านครับชีวิตผมเต็มไปด้วยบาปยกโทษให้ผมด้วยเถอะครับท่าน
นาย
จงกลับใจสมัยละเพราะเพราะเมื่อมีคนหนึ่งกลับใจจะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์มากกว่าที่มีคนเก้าสิบเก้าคนที่เพียงแต่สนใจฟังเท่านั้น
เฮ้ยอะไรนะฮะอะไรหล่นลงมา
อ้าว
อะไรเฮ้ยหลังคาแตกเฮ้ย
อะไรนะ อะไรเหรอ
ราคารั่ว
เฮ้ยใครลื้อหลังคาบ้าจริง
เฮ้ยใครวะ
ไม่มีงานจะทำ
นั่นน่ะดิ
นั่นน่ะสิ
ดูสิอ่ะเฮ้ยอะไรนะเฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
ก็หย่อนอะไรลงมาล่ะ
อะไรหย่อนลงมา
เฮ้ย
อุ้ยตายแล้วคนป่วย
ลิฟต์เหรอไม่ใช่
เฮ้ย ต้นตระกูล
อ๋อ นายท่านโปรดยกโทษให้เราด้วยที่ลงมาอย่างไม่สุภาพเพราะเราไม่มีทางเลือกจริงๆเพื่อนคนนี้ก็เป็นง่อยมาหลายปีต้องการพบพระองค์เพื่อให้ช่วยรักษานะขอได้โปรดยกโทษให้กับพวกเราด้วยเถอะพระองค์
ชักรอกลงมา
ขอโทษครับ
พาเขาออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะทำอะไรน่าเกลียดจังเลยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนของท่านจะได้รับการรักษานะ
โอ้ขอบพระคุณครับ
เอาละยกที่นอนขึ้นแล้วก็เดินไปได้ บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว
ฮะ เออ เอออุ้ยเอ้ยขยับได้แล้ว เฮ้ย
ฮะ
ลุกขึ้นได้แล้วด้วย ฮะ
โอ้
เป็นไปได้ยังไง
อุ้ยเฮ้ยฝันไปเลยเนี่ยเฮ้ย
เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไงอะฮะเดินได้จริงๆด้วยอ้าว
อัศจรรย์จริงๆแล้วเขาเดินได้แล้วโอ้ยขอบพระคุณมากท่านขอบคุณ
โอ้โห
มนุษย์มองดูกันแต่เพียงภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรถึงดวงจิตโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเจ้าหายเป็นปกติแล้วนะ
ขอบพระคุณนายท่านนะขอบพระคุณท่าน
ขอบพระคุณ เด็กๆรู้ไหมพระองค์เสด็จไปทุกหนทุกแห่งเทศนาสั่งสอนเขาถึงเรื่องน่ายินดีแห่งแผ่นดินสวรรค์เสมอเลย อย่าให้ใจของท่านวิตกเลยจงเชื่อวางใจในพระเจ้าและเชื่อในเรา ถ้าท่านรักเรา จงถือรักษาธรรมบัญญัติของเรา บัญญัติของเราไม่ทำให้คุณเคืองใจ ถ้าท่านรักซึ่งกันและกันเหมือนเรารักท่าน สิ่งใดที่ท่านทำเพื่อพี่น้องก็เหมือนทำกับเรานั่นแหละ โอ้พระเจ้าได้โปรดเถิดพระ
โอ้พระเจ้าโปรดเถอะพระเยซูพระ
ได้โปรด
เยซู
เยซู
พระเยซู
เจ้า
ผู้ใดบกพร่องฝ่ายวิญญาณจะเป็นสุข เพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา ผู้ใดโศกเศร้าจะเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับการปลอบโยน
โอ้
ผู้ใดมีจิตใจอ่อนโยนผู้นั้น
สงสัยคนเป็นหมื่นเลยนะเนี่ย
คริสที่พระองค์กำลังตรัสอยู่นะพูดแทรกขึ้นมาแบบนี้ไม่สุภาพรู้ไหม
ก็เป็นสุข เพราะเขาจะได้แผ่นดินเป็นมรดก ผู้ใดหิวกระหายความชอบธรรมผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะเขาจะอิ่มสมบูรณ์ ผู้ใดมีใจกรุณาผู้นั้นก็จะเป็นสุขและเขาจะได้รับความกรุณา ความสุขมีแด่ผู้มีใจบริสุทธิ์ สิ่งนี้นำมาประยุกต์ใช้กับทุกคนได้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนเช่นไรหากเขากลับใจใหม่เราจะอธิบายโดยการเล่าเรื่องอุปมาให้ฟัง มีชายคนหนึ่งมีบุตรสองคน คนน้องเดินทางไปเมืองไกลและผลาญทรัพย์ของตนเองที่นั่นด้วยการเป็นนักเลง และเมื่อเงินหมดเขาต้องไปเลี้ยงหมูที่เล้าเขาหิวจนแทบจะกินรำข้าวที่เลี้ยงหมูได้ แล้วเขาก็คิดขึ้นได้ว่า ฉันกลับบ้านไปหาพ่อดีกว่าและพูดกับพ่อว่าลูกได้ทำผิดต่อสวรรค์ไม่สมควรที่จะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก จ้างลูกไปเป็นคนงานของพ่อสักคนหนึ่งเถอะ เขาจึงลุกขึ้นไปพบพ่อและพูดว่าพ่อครับผมไม่สมควรเป็นลูกของพ่ออีกแล้วแต่พ่อสงสารเขาและได้พูดกับคนใช้ว่า ไปเอาเสื้ออย่างดีที่สุดมาสวมให้เขาแล้วเอาลูกวัวอ้วนพีมาฆ่าเลี้ยงกันเพื่อความรื่นเริงยินดีเถิดเพราะว่าลูกชายที่ตายแล้วกลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ลูกชายคนโตอยู่ในท้องนาได้ยินเสียงดนตรีและการเต้นรำและเมื่อรู้ว่ามีการฉลองอะไรก็โกรธไม่ยอมเข้าบ้าน เมื่อพ่ออ้อนวอนเขาจะพูดกับพ่อว่า ลูกได้ปรนนิบัติพ่อมาหลายปีแล้วแต่พ่อไม่เคยให้อะไรลูกเลยแต่น้องได้ผลาญเงินของพ่อพ่อกลับฆ่าลูกวัวอ้วนพีเลี้ยงเขาอีกเนี่ย พ่อจึงพูดกับเขาว่า ลูกก็อยู่กับพ่อ และของทุกอย่างที่เป็นของพ่อก็เป็นของลูกด้วย เป็นการสมควร ที่จะมีการรื่นเริงยินดี เพราะว่าน้องคนนี้ตายไปแล้วแต่ว่ากลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก เรื่องอุปมานี้แสดงถึงความรักที่น่าอัศจรรย์ ความรักของพ่อที่มีต่อลูกและพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเรา จงหลีกหนีความชั่วเชื่อในพระองค์ความชื่นชมยินดีของพระเจ้าจะอยู่กับท่านตลอดไป
อาเมน
อาเมน
อาเมน อาจารย์ครับจวนค่ำแล้วฝูงชนอยู่ที่นี่มานานแล้วและที่นี่ก็ไม่มีอะไรให้พวกเขากินเลยทำไมไม่ให้เขาออกไปหาอะไรกินที่หมู่บ้านไกลๆแล้วครับ
เราเข้าใจแต่ไม่จำเป็นที่จะให้พวกเขาไปหรอก จงเลี้ยงพวกเขาเถิด
โอ้ยแต่คนตั้งห้าพันกว่าคนอาหารนี่ก็มีแค่ปลาสองตัวกับขนมปังห้าอันซึ่งเป็นของเด็กคนหนึ่งแค่นั้นเองจะพอแล้วครับ
ไปเอาตะกร้ามา วิธีนี้ความรักของพระเจ้าจะได้รับเกียรติ
ครับท่าน
ฮะ
นี่ครับท่าน
ขอบใจ พระบิดาเจ้าขอบคุณสำหรับอาหารนี้และความรักของพระองค์ เอาไปแจกให้ทุกคนได้แล้ว เอ๊ะแจกได้ยังไงมีขนมปังแค่นั้น
นั่น แค่นี้ไม่พอฉันกินหรอก
เอ๊ะเอ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
ทำไมมีอีกอะนะโอ้โหเยอะทำไมถึงไม่หมด
นั่นน่ะสิ
มาย
อะนะ
เฮ้ย
มากมายเยอะแยะ
เอ๊ะล้วง
ทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้
แล้วล้วงอีกไม่หมดสักทีเออ
เมื่อกี้เห็นมีนิดเดียว
อร่อยด้วยดิ
ขนมปังเนี่ยอร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินเลยคริสแต่ตอนนี้อิ่มจนพุงกางแล้วล่ะ
อืมอืมอืม อืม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 
ทุกคนได้กินกันอิ่มแล้วแต่ยังเหลือเศษอาหารอีกตั้งสิบสองกระบุงน่ะ
คนมากกว่าห้าพันคนที่ได้กินอิ่มแล้ว
ข้ามไปฝั่งโน้นก่อนเถอะเราจะตามไปหลังจากที่กลับจากอธิษฐานบนภูเขาแล้วนะ
เราตกอยู่ในพายุซะแล้วสิ
ถ้าเราไม่จมน้ำซะก่อนนะ
ดูเรือสิเห็นไหม
โอ้ยเรือจะจมแล้ว
ตายแล้วเรือจะจมมาสิ
อ๋อเรือไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
ฮะพระเยซูมาแล้วล่ะ
โอ้โห เรือล่มแน่
อ้าวเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ท่านเดินได้ยังไงอ่ะ
นั่น
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
อ๋อพระองค์ดำเนินบนน้ำได้
เดินบนน้ำ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มหัศจรรย์
แปลก เฮ้ยไม่เคยเห็น โอ้โห
เฮ้ย
นั่นก็จะเป็นผีทำไมเนี่ยเดินมาบนน้ำอ่ะ
เราเองอย่ากลัวไปเลย เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยแต่พระเยซูกำลังเดินมาหาเราบนน้ำอ่ะนะ
สงสัยจะเป็นภาพลวงตาหรือไม่ก็ฝันไปนะพระองค์เจ้าข้าถ้าว่าเป็นพระองค์จริงแล้วก็ขอให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ได้ดิเถอะ
มาสิเปโตร
แกจะไปนะจมน้ำนะ
เฮ้ยจมน้ำนะเฮ้ยตกน้ำนะ
อย่านะอย่านะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลอง โอ้โอ้ จืย
เฮ้ยเดินได้แน่
เฮ้ย ลอยน้ำได้ไหม
เอ้ย
เฮ้ยแปลกจริงๆ
โอ้โอ้ผมผมกลัว กลัวช่วยด้วย อ๋ออ๋ออ๋อจะจมน้ำแล้วโอ้โอ้โอ้ไม่โอ้โอ้ผมกลัว
เฮ้ยแย่แล้วเปโตร
เออเออกลัวเหลือเกินโอ้จะจมแล้วโอ้โอ้โอ้
อืม อืม
ขอบพระคุณครับ
มาเถอะนะเปโตรเจ้าสงสัยทำไม เจ้าช่างมีความเชื่อน้อยซิจริงๆเลยนะ
ยกโทษให้ผมด้วยเถอะครับ
ลมจงสงบเดี๋ยวนี้ เฮ้ยลมสงบแล้วพายุหมด
โอ้ลมสงบแล้ว
นั่นน่ะเด้
ด้วย
โอ้อัศจรรย์จริงๆ
อ๋อเกิดอะไรกันขึ้นล่ะเนี่ย อ้าวราฟเฟอร์เป็นอะไรไปอีกอะ
ไปดูกันมะ
<coughs>
อ๋อคุณลุงแต่งตัวสลอดจ้ะค่ะ
เอ้ย <laughs> ไม่ได้สิลุงกำลังจะไปรับแม่ของคริสเขาอะ
อ๋อแม่จะกลับบ้านแล้วเหรอฮะ
ตอนนี้แม่เขาไม่ต้องอยู่ช่วยน้าเขาแล้วนะ
อ๋อดีจังเลย
น่าตื่นเต้นจังเลยอะ
ชัยโย แม่จะกลับบ้านแล้ว <laughs> ดีใจจังเลย
ฉันรู้ว่าเธอคงคิดถึงแม่มากอะ
แล้วก็คิดถึงขนมเค้กคุกกี้แพนเค้กแล้วก็ขนมอย่างอื่นอีกด้วยล่ะ
แต่ว่าขนมพวกนั้นไม่ได้อยู่บนเพดานซะหน่อยนะ
และนั่นก็เป็นเรื่องราวน่าสนุกจากบ้านตรงมุมถนน พบกันใหม่คราวหน้านะครับ
Superbook, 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 Superbook. The light begins a journey that leads to places far and wide, so high, you just won't believe your eyes. You can't find out how the moon and ocean came to be. It's all right here if you look, Superbook, as we all go flying away. Stories like a man made of clay and a garden that was lost in time. See the many mysteries and wonders that will fill your mind. Superbook, don't you know it's so, so super. Keep along the rainbow road through the sky.